ถ้ามาทำเลเซอร์ Coring ที่คลินิกแล้วกี่ครั้งถึงจะเห็นผลคะ
แต่ละคนผลลัพธ์ไม่เท่ากัน แต่ครั้งหนึ่งเนี่ย 50-80%ต้องมี เพราะว่าเป็นเลเซอร์กลุ่มแบบ resurface อะเธอเข้าใจไหมว่าเลเซอร์มีหลายแบบ เลเซอร์เหมือนกันนะ แต่ทำงานไม่เหมือนกัน มันมีหน้าที่ในการรักษาไม่เหมือนกัน ความยาวช่วงคลื่นของเลเซอร์มีผล อย่างตัว Coring เนี่ยมันคือ 2910 นาโนเมตร มันเอาไว้ยิงขุดเนื้อเป็นหลัก เพราะฉะนั้นหลุมสิวอะคือเนื้อมีปัญหาใช่ไหม ผังผืดมีปัญหาใช่ไหม มีขอบหลุมสิวจิกกินเป็นรูใช่ไหม เราแก้ไขปัญหาตรงเนี้ยที่สาเหตุได้เลยด้วยตัวเลเซอร์ Coring มันตรงประเด็นอะพอแก้ไขที่สาเหตุได้เสร็จอะผลลัพธ์มันก็เลยเยอะกว่าการเลเซอร์กลุ่มอื่นๆ มันขุดลึกเนี่ยมันเคลียร์ผังผืด ขุดตื้นเนี่ยเกิดการสร้างเนื้อใหม่กระตุ้นคอลลาเจน ขุดผิวด้านบนเราลบขอบหลุมสิว คือได้กว่าตัดผังผืด 3 ชั้นแน่นอนแหละ ได้กระตุ้นคอลลาเจนสร้างเนื้อใหม่ ได้ลบขอบหลุมสิวจากตัวเลเซอร์แบบเนี้ยถึงหน้าจะแดงหลังทำอะแต่หลังทำเสร็จแล้วก็คือพักฟื้นน้อยแล้วก็ใช้ชีวิตได้ง่ายมากแทบไม่มีเสี่ยงเป็นฝ้าเลย ไม่สะดวกตัดผังผืดทำแค่ Coring ผลลัพธ์ก็ดีขึ้นได้ครับ ใครยังไม่เคยขุดหลุมสิวต้องลอง เพราะมันไม่เหมือนเครื่องเลเซอร์ทุกตัว มันจึ้งกว่าเยอะ มันเลิศเลยล่ะ